เมื่อตี้เราได้เป็นลมแดดตายดับแนวกันหมดทุกคน แล้วก็เหลือมอมแมมแซมแรมตูดไว้เพียงคนเดียว มาดูซิว่ามอมแมมจะสามารถโชว์สเต็ปปากคาบแบบตึงๆ ให้เราได้รับชมได้หรือไม่ ไปเบิ่งเอาพี่น้องรุ่นขนาด let's go มันเฝ้านะ มันเฝ้านะ เอาเนี่ยมันเฝ้านะซุมห้าเนี่ยแม่งมึงสีบก็โตมันประมาณแบบ มันว่าสู้กันเด้โล่งๆกันสิมึงมึงมันแบบเฮ้ยกูน่ะซังซุบสีบตัวแล้วมันเนี่ยมึงบักนี่กับวนเนาะอยู่เนี่ยแล้วซุมน่ะกับบ่มันยิงบ่มีหยังเลย เออเห็นป่ะเออโอตว่าบักปอบซัวอะไรเฝ้าหลายตายซะบักปอบเอ้ย เออ เฝ้าเขาอะไรจนตายเนาะ ตอนนี้พระยุน้ำสมนะครับ มาแม่งตายเลย ปล่อยมันสู้กันไปฮะเออสวยปะทะกันไปสปอบเลยเออมันบอลูมันบอลู มันบอลูเออสวยจากวันนี้ครับจากวันนี้ ปากกาดิมันมีเอ็มเจ็ดเก้าไหม จากวันนี้เออมันมีเอ็มเจ็ดเก้ามันไม่ยิงไป มันเลี้ยงเรา มันเลี้ยงเราบักฮะเนี่ยมันเลี้ยงเราไว้เหมือ มันรู้แล้วบักฮะเนี่ยจ้าเอ๋หรอกมาดิหรอก็มาดิกลัวไหมล่ะกลัวไหมกลัวไหมเป็นไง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 เออยิงขี่ฟ้าถือคนบักฮะเนี่ยบ่ตายไปแล้วหึ เอาแล้วจังหวะนี้มาแมมแซมแลบตัวนะครับเขาจะทำยังไงต่อเปิดตัดไปหนึ่งดอก บักฮะน่ะบอกจะสู้หรือเปล่าวะวะยังไงปาดซ้ายไปหนึ่งดอกครับมอมแมมตังให้บอลไปหนึ่งดอกโชว์สเต็ปตึงหรือเปล่าเอาละหมุนอ้อมไปหนึ่งดอกเออแมมยิงเก็บแต่ว่าพันยาจากบกนะมันนะเอาละน่าจะสองหนึ่งหรือเปล่าครับสองหนึ่งเอาแมมจังวะเนี่ย เอาละฮะพันยาไปก่อนครับสองหนึ่งต่อให้ก่อนนู่นนะ เออเป่าหัวจังหวะนะแม่นะคะเนี่ยเอาเนี่ย ข้าอยากนัดได้บักไอ้วอดนะ โทษหรออย่าเอาจีวะนะระเบิดดึกไปครับโอ้โหเออโอ้ไอ้วอแตกกับบ่บอกเขาละเออเอ้ยหามันก็มาซุปนาน่ะก็ได้ โอ้โหจังหวะนี้สองหนึ่งผมบักข้าบอกเฮ้ยอ้อมมันได้เพื่อนมันได้มันเขาได้เปรียบเพื่อนบักข้าว่า เอออ้อมมันหลวดไว้นะได้เปรียบอยู่แล้วหัวนะบักสองบักแล้วนะเออบักข้าน่ะเออมันคือด่าเพื่อนมันเป็นหยังเลยบักข้าเออบักข้าบอกเออแม่มึงมันคมขนาดมันว่าโอ้บักข้าบอกเขาเขาสองยังดีได้เพื่อนมึงขึ้นเฝ้าหนีป้ากูได้บ่ บักข้าน่ะเริ่มวันไหวแล้วบักข้าน่ะบอกเฮ้ยเพื่อนกูตายแล้วแม่มึงบักนี่ตึงแน่นอนพุ่นน่ะ เออย่านเราได้ปังเนี่ยเฮ้ยมันดันมันเอาเป็นแต่ย่านแล้วบักข้าเนี่ยเออโอ้ย เอาแล้วจังหวะนี้มอมแมมเออตัวสามไปยิงมาถือก็ได้มึงเป็นการคู่ซื่อๆเมื่อกี้นะฮะเออเนี่ยเฮ็ดเสียงปืนมันตื่นพันยาบักข้าเนี่ยบักจู่โจมไว้ดีกว่าวะน่ะเดี๋ยวมันได้เปรียบเออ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 วะน่ะเออตามมาตัวขันมึงสิเอาอ่ะมึงตามมาตัวเพื่อนนั่นน่ะหืมเขาในเฮียนะบักข้าหน่อยว่า ไปล้างบ้านเราไหม เออจึ๊บปึ๊บสวยเจอสูตรพุทธบักข้าอยู่ฟังพุทธเอาในเฮือนนี้ได้เปรียบหรือเปล่าครับจ่าเอ๋เนี่ยจังหวะนี้ต้องปะทะแน่นอนเอาละทางเดียวแล้วครับจังหวะนี้ระเบิดไปมันอยู่นอกบ้านบักข้านั่นมั้ยนะอืมเดือกไว้ก่อนมันนะ นี่ละอยู่นี่ละมันนะบักข้าเดียวนะจ่าเอ๋ได้ป่ะเออยิงไว้ก่อนจังหวะนี้เออคู่ไว้ก่อนเป็นไงตื่นมาหมอเจ็บป่ะมึงเจ็บป่ะเจ็บป่ะเพื่อนมึงเจ็บป่ะมันนะเออก็มาดิเอ้มันนะจังหวะนี้มอมแมมยังไงต่อครับอ่ะจังไหนจังไหนเฮ้ยยิงขีดขี่ฟ้าโซ่กันนะมึงจังไหนบักเนี่ยมึงจะเอาจังไหนเฮ้ยย่านไปเพื่อนมึงย่านบ่ มึงย่านบ่หมอมึงย่านบ่หมอ เฮ้ย